คอมเหลือใช้นะครับไม่ได้ใช้งานแล้วเพราะไปได้เคสมาใหม่ ไปได้ PC มาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเบื้องต้น ที่เราเห็นกันนี่หน้าจอ Acer นะครับ 21 นิ้วนะครับ 21หรือ20ไม่ใช่ใช่ 24 แหละ 21 นิ้วนะครับ เป็น Acer นะนั่นเห็นล่างๆแล้วก็ CPU นะครับก็จะเป็น i7 นะครับ i7 3700 RAM นะครับเป็น RAM 8x2 นะครับ bus 1300นะครับ RAM ก็เป็น 16 จิกนะครับ นี่ครับตัวเครื่องอยู่นี่นะครับ พัดลมเป็น Cooler Master นะครับ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับ แล้วก็ พัดลมเคสนะครับ เป็นพัดลมจาก PSU นะครับ Power Supply นะครับ ถอดออกมาแล้วก็มันจะเป็นสีฟ้า การ์ดจอนะครับ เป็น AMD นะครับ 8490 ตัวนี้น่าจะ1จิกหรือ2จิกนี่แหละครับ แต่ไม่ต่ำกว่า1จิกแน่นอนครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็ sound card sound card จะเป็น Creative นะครับ เมนบอร์ดก็จะเป็น ASUS นะครับ ASUS ตัวนี้ แรม4สล็อตนะครับ แรมทรงเตี้ย 2 ตัวนะครับ เห็นชัดไม่ชัดก็ดูกันอีกทีนะครับ เมนบอร์ดก็เป็น ASUS นะครับ ASUS 1155 นะครับ ซ็อกเก็ต1155 i7 3770 นะครับ Power Supply เป็น Delux V6 นะครับ 550 วัตต์ เก่าแล้วครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ มี 2 ตัวนะครับ 2 ก้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น Seagate 1 เทราไบต์ นะครับ แล้วก็ SSD SSD จะอยู่ข้างล่างนะครับ SSD ตัวนี้จะเป็น Samsung น่าจะเป็น Samsung นะครับ เก่ามันเก่าแล้วครับ ผมไปได้ AMD มาบอร์ด Ryzen 5 นะครับ แล้วก็ อันนี้ให้ไปด้วยนะครับ อันนี้ให้ไปด้วยนะครับ UPS กด reset ก็จะรู้ครับ สำรองไฟอยู่ เห็นไหมครับ ติดอยู่นะครับ test retest นะครับ ใช้ได้นะครับ นะครับ จัดสายไฟอาจจะไม่สวยครับ ของเก่าแล้ว นานมากแล้วนะครับ ใช้มาหลายปีแล้ว สนใจทักไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวมี description ให้ข้างล่างนะครับ ดูรายละเอียด นะครับ จอแท้ Acer นะครับ ไม่ใช่ เซินเจิ้นนะ ตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับแท้นะครับ ก็โอเค ตอนนี้ใช้พอร์ต DVI นะครับ เดี๋ยวมาดู นะครับเปิดเน็ตได้นะครับ นี่ต่อสายแลน test เครื่อง นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เปิดเน็ตให้ดู อันนี้เป็นโต๊ะไว้ผมไว้อ่านหนังสือนะครับ เผื่อมีใครสนใจหาคอมสักเครื่องนะครับ ไว้ทำงาน แนะนำตัวนี้เลยครับ นิ่งครับ ผมใช้มาหลายปีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองดู YouTube ก็ได้ ตัวนี้ผมจะไม่มีลำโพงไปให้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้หูฟังก็ยินดีครับ มีแถมให้ ราคาอยู่ที่ 6,555 บาทนะครับ นะครับ นี่ใช้งานเน็ตได้นะครับ อันนี้ใช้ผ่านสายแลนนะครับ ตัวนี้ เปิด YouTube ให้ดูนะครับ เปิดได้นะครับ ไม่อืดนะ รอบเร็วด้วย แล้วก็ดูฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์เป็น SSD 250 นะครับ 250 จิก 1 เท ตัวนี้อ่อนเผื่อมองไม่เห็น อันนี้เป็น SSD นะครับ ตัวนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดา ผมแบ่งเป็น2 partition ไว้ให้เก็บข้อมูล เก็บงาน นะครับ ขอบคุณมากครับ สนใจก็ทักกันมาได้นะครับ ขอบคุณครับ